ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ปีศาจแดงครับ วันนี้เรามีประเด็นร้อนๆ ที่บอกเลยว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงเนี่ย วงการฟุตบอลคงได้สั่นสะเทือนกันอีกรอบแน่ๆ เรื่องอะไรนั่นแหละครับ ก็เรื่องของซีซู Zinedine Zidane กับเก้าอี้ผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ โอ้ย แค่คิดก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะครับ คือช่วงนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดก็อย่างที่เราเห็นกันเนาะ เหมือนเรือที่กำลังออกทะเล เจอพายุโหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา ผลงานก็ขึ้นขึ้นลงลง จนแฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยก็ลุ้นกันตัวโก่งทุกสัปดาห์ ทีนี้ก็เลยมีกระแสข่าวลือออกมาหนาหูว่า เฮ้ย หรือว่าถึงเวลาที่สโมสรจะต้องลองเปลี่ยนแม่ทัพใหม่แล้วนะ แล้วชื่อของซีดานก็เป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยครับวันนี้ เพราะอะไรน่ะล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันแบบเปิดอก ไม่กัก เหมือนเพื่อนคุยกันข้างสนามเลยครับ ก่อนอื่นเลย เรามาดูในมุมของข้อดีกันก่อนดีกว่าครับว่า ถ้าซีดานมาคุมแมนยูไนเต็ดจริง ๆ เนี่ย มันจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นบ้าง เหมือนได้แต้มต่อจากการเขี่ยบอลเริ่มเกมเลยนะเนี่ย ที่หนึ่งภาวะผู้นำ leadership ผู้จัดการห้องแต่งตัวตัวจริงครับ เรื่องแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ภาวะผู้นำครับผม ต้องบอกว่าตอนนี้ห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันเหมือนหม้อที่กำลังเดือดปุดๆเลยนะครับท่านผู้ฟัง เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความคาดหวัง แล้วบางทีมันก็ดูเหมือนจะแตกแยกกันอยู่ไกลๆ ระหว่างนักเตะกับโค้ชคนปัจจุบัน ใครๆก็รู้ว่าการคุมทีมที่มีซูเปอร์สตาร์เยอะๆเนี่ย มันเหมือนการเลี้ยงเสือไว้ในกรง ต้องมีบารมีจริงๆ ถึงจะเอาอยู่ แต่ซีดานเนี่ย เขาเคยพิสูจน์มาแล้วนะครับ กับเรอัลมาดริด ทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ระดับโลก อย่างคริสเตียโนโรนัลโด เซอร์คิโอ รามอส ลูก้า มอดริช กาเรตเบล หรือแม้แต่คาริมเบนเซม่า คิดดูสิครับ นักเตะระดับโลกขนาดนี้ แต่ซีดานเขาสามารถคุมอีโก้ของแต่ละคนได้อยู่หมัด และที่สำคัญคือทำให้ทุกคนเล่นเพื่อทีมได้อย่างมีเอกภาพจริง ๆ อันนี้แหละครับ คือสิ่งที่แมนยูไนเต็ดต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เพราะทีมมีทั้งดาวรุ่งที่ยังไม่มั่นใจในตัวเอง และซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพง ที่บางครั้งก็ขาดระเบียบวินัยไปบ้าง สำหรับผมนะ การที่นักเตะเขารับโค้ชในฐานะตำนานตัวจริงเนี่ย มันคือแต้มต่อมหาศาลเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ ว่าจะมีใครกล้าแข็งข้อกับคนที่เคยเป็นแชมป์โลก เป็นตำนานลูกหนัง และยังเป็นโค้ชที่พาทีมคว้าแชมป์ยุโรป สาม สมัยติดกัน มันยากมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซีดานมาจริง ห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดเนี่ย จะกลับมามีเอกภาพอย่างแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้นเลยครับ เหมือนได้กัปตันทีมที่ทุกคนยอมรับ มาคุมพวงมาลัยเรือให้กลับเข้าฝั่งอีกครั้ง ที่ สอง ครับ แท็กติกและการจัดการเกม ความเรียบง่ายที่ทรงพลัง คุยเรื่องผู้นำไปแล้ว มาต่อกันที่เรื่องของเกมในสนามบ้างดีกว่าครับ แท็กติกและการจัดการเกมนี่แหละหัวใจสำคัญ บางคนอาจจะบอกว่าซีดานไม่ได้เป็นโค้ชที่เน้นแผนซับซ้อนอะไรมากมาย เหมือนปรมาจารย์ด้านแท็กติก อย่างเป๊ปกวาดิโอลาหรือเจอร์เก้นคล็อปแต่จุดเด่นของเขามันอยู่ที่ความเรียบง่าย แต่ชัดเจนครับท่านผู้ฟัง นักเตะเข้าใจง่าย ไม่ต้องมานั่งงงกับแผนที่ซับซ้อนเกินไป เขาเน้นการเล่นบอลที่สมดุลทั้งรุกและรับครับ ไม่ใช่แบบบุกแหลกจนหลังบ้านรั่ว หรืออุดจนเสียตัวตนไปหมด คือมันเหมือนการเล่นเกมฟุตบอลที่เราควบคุมจังหวะได้ดี ไม่ได้บุ่มบามเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถอยร่นจนโดนกดดันนะครับ ที่สำคัญคือซีดานเขาอ่านเกมขาดครับท่านผู้ฟัง และกล้าปรับเปลี่ยนระหว่างแมตช์เราเห็นมาหลายครั้งแล้วนะครับ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เขาเปลี่ยนตัวพลิกเกมได้บ่อยๆ คือเขาไม่ได้มีแผน A B C แค่นั้นนะครับ แต่เขามีแผน A plus B plus ที่พร้อมจะงัดออกมาใช้ได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์ในสนาม ส่วนตัวผมมองว่าสิ่งที่แมนยูไนเต็ดขาดจริง ๆ ในตอนนี้ คือแผนที่ชัดเจนและเล่นง่าย การที่นักเตะต้องมาเล่นแบบคิดเยอะ หรือต้องมางงกับระบบที่ซับซ้อนเกินไป มันส่งผลต่อฟอร์มการเล่นแน่นอนครับ เพราะฉะนั้น
สี่. ภาพลักษณ์และการดึงดูดนักเตะ แม่เหล็กดึงดูดซูเปอร์สตาร์ อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ โดยเฉพาะกับสโมสรระดับโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเรื่องของภาพลักษณ์หรือ brand power นั่นเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่มีแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แต่ยอมรับว่าช่วงหลังๆ มานี้ก็เริ่มเสียเสน่ห์ไปบ้าง เพราะผลงานที่มันไม่คงเส้นคงวาเอาซะเลย แต่พอพูดถึงชื่อซีดานเนี่ย โอ้โห มันคือชื่อที่ขายได้ครับท่านผู้ฟัง แค่ชื่อของเขาก็เพียงพอที่จะดึงดูดนักเตะระดับโลก ให้สนใจอยากย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้ทันที ลองจินตนาการดูสิครับว่าซูเปอร์สตาร์คนไหนจะไม่ฝันอยากทำงานกับโค้ชที่เป็นตำนาน มีบารมี และประสบความสำเร็จขนาดนี้ ไม่แค่กับซูเปอร์สตาร์นะครับ แม้แต่นักเตะดาวรุ่งเองก็ให้ความเคารพเขามาก เพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะว่าทุกคนต่างก็เติบโตมากับการดูซีดานเล่นฟุตบอลทั้งนั้น เขาเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ การได้โค้ชแบบนี้มาคุมทีมเนี่ย มันเหมือนกับการที่สโมสรได้ใส่ชุดสูทที่ตัดอย่างดีกลับมาอีกครั้ง ภาพลักษณ์ของแมนยูไนเต็ดก็จะกลับมามีความหรูหรา และน่าเกรงขามอีกครั้ง เหมือนได้คืนบัลลังก์เจ้าแห่งสโมสรฟุตบอลกลับมาอีกครั้งยังไงอย่างนั้นเลย มุมมองของผมนะครับ การมีโค้ชที่มีทั้งชื่อเสียงและผลงานจริงเนี่ย มันเป็นอะไรที่ช่วยฟื้นฟูภาพลักษณ์ของสโมสรได้รวดเร็วมากๆเลยครับ เพราะช่วงหลังแมนยูไนเต็ดดูเหมือนสโมสรที่ใหญ่แต่ไม่เก่ง การได้โค้ชอย่างซีดานมา จะทำให้แฟนบอลกลับมามั่นใจ และสโมสรก็ดูน่าเกรงขามอีกครั้งครับ ห้า. ความเข้ากันกับวัฒนธรรมแมนยูอยู่ ดี เอ็น เอ ที่ตรงกัน มาถึงข้อดีสุดท้ายที่เราจะคุยกันนะครับ เรื่องนี้อาจจะฟังดูนามธรรมหน่อยแต่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือความเข้ากันกับวัฒนธรรมของแมนยูไนเต็ด สโมสรแห่งนี้มี ดี เอ็น เอ ที่ฝังรากลึกในเรื่องของการเล่นเพื่อทีม และการสร้างตำนาน แล้วซีดานล่ะครับ เขาเองก็เป็นคนที่เชื่อในการทีมเวิร์กมากกว่าความเป็นซูเปอร์สตาร์คนเดียวนะครับ คือเขายอมรับในความเป็นสตาร์ แต่ก็เน้นย้ำเรื่องของการทำงานร่วมกัน ซึ่งมันตรงกับปรัชญาของแมนยูไนเต็ดอย่างมาก แถมเขาก็ไม่ใช่โค้ชที่มามีปัญหากับบอร์ดบริหาร หรือสื่อมากนักด้วยนะครับ ซึ่งตรงกันข้ามกับบางคนที่เคยมาคุมอย่างโชเซ่มูรินโญ่หรือลุยส์วานคาลในช่วงเวลาหนึ่งเนาะ จุดนี้แหละครับที่ทำให้เขาดูเหมือนจะเข้ากับโครงสร้างและวัฒนธรรมของทีมได้ดี เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกพอดีเป๊ะเลย สำหรับผมนะฮะ การที่โค้ชและสโมสรมีแนวคิดที่ไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย มันลดปัญหาความขัดแย้งภายในไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ มันทำให้งานเดินหน้าไปได้ราบรื่นกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นถ้าซีดานมาจริง ผมเชื่อว่าเขาจะสามารถหลอมรวมตัวเองเข้ากับวัฒนธรรมของแมนยูไนเต็ดได้อย่างไม่มีปัญหาเลยครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง เราพูดถึงข้อดีกันไปเยอะแล้วเนอะ จนบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ยมาเลยมาเลยซิซู แต่ในทุกๆเหรียญมันย่อมมีสองด้านเสมอครับ เหมือนกับการที่เรากำลังจะลงแข่งรอบชิงชนะเลิศนั่นแหละ มันก็ต้องมีจุดที่เราต้องระวัง ต้องคิดให้รอบคอบกันหน่อยครับ ตอนนี้เรามาดูข้อเสียหรือความเสี่ยงกันบ้างดีกว่าว่า ถ้าซีดานมาคุมแมนยูไนเต็ดเนี่ย เราอาจจะต้องเจออะไรที่ไม่ราบรื่นบ้าง เหมือนเจอคู่แข่งที่เล่นบอลแบบคาดเดาได้ยาก หนึ่ง. ยังไม่เคยคุมทีมในอังกฤษ No Premier League Experience สนามใหม่ สไตล์ใหม่ ข้อแรกเลยที่หลายคนกังวลก็คือซีดานยังไม่เคยคุมทีมในอังกฤษเลยครับ พรีเมียร์ลีกของเราเนี่ยมันมีสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ดุดัน เข้มข้น แตกต่างจากลาลิก้าของสเปนค่อนข้างมากนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกอย่างเดียวนะครับ แต่มันรวมถึงสภาพแวดล้อม วัฒนธรรมการทำงานของสโมสรอังกฤษด้วย ซีดานอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับสิ่งเหล่านี้ เหมือนนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมา ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีม และสไตล์การเล่นของลีกใหม่ ซึ่งช่วงเวลาการปรับตัวนี้แหละครับ ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงได้ ถ้ามันนานเกินไป หรือถ้าช่วงแรกผลงานไม่เป็นไปตามคาด ส่วนตัวผมคิดว่านี่เป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของซีดานเลยนะครับ เพราะพรีเมียร์ลีกไม่ใช่ลีกที่จะมาลองผิดลองถูกได้ง่ายๆ ทุกทีมพร้อมที่จะสู้กันแบบสุดตัว แถมยังไม่มีช่วงพักหนีหนาวอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นการที่เขาต้องมาเจอความรวดเร็วและความดุดันที่ไม่เคยเจอมาก่อน อาจจะมีช่วงให้ตั้งหลักกันบ้าง สอง. ไม่ใช่โค้ชสายพัฒนาระบบระยะยาว not a long term system builder สร้างดาวหรือสร้างทีม ข้อต่อมาที่ต้องพิจารณาคือซีดานอาจจะไม่ใช่โค้ชสายพัฒนาระบบระยะยาว คือเขาเก่งในเรื่องการบริหารทีมที่มีสตาร์อยู่แล้ว และทำให้พวกเขาเล่นได้ดี แต่แมนยูไนเต็ดในตอนนี้เนี่ย ถ้ามองในภาพรวม สโมสรอาจจะต้องการอะไรที่มากกว่าแค่การจัดการซูเปอร์สตาร์นะครับ พวกเขาอาจจะต้องการการสร้างทีมใหม่ วางระบบเยาวชน รวมไปถึงการพัฒนาโครงสร้างสโมสรในระยะยาวด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่จุดแข็งของซีดานสักเท่าไหร่ ผมมองว่านี่เป็นจุดที่บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดต้องคิดหนักเลยนะครับว่า ตอนนี้พวกเขาต้องการสร้างดาวหรือสร้างทีมกันแน่ ถ้าอยากสร้างดาวให้เปล่งประกาย ซีดานอาจจะตอบโจทย์ แต่ถ้าต้องการวางรากฐานระยะยาว เหมือนสร้างบ้านทั้งหลังให้แข็งแรงตั้งแต่ฐานรากเนี่ย ซีดานอาจจะไม่ใช่สถาปนิกที่เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องถ่วงน้ำหนักกันให้ดีเลย สาม. ขึ้นอยู่กับนักเตะคุณภาพสูง Reliance on high quality players ต้องมีของถึงจะปล่อยของได้ ข้อนี้ก็ต่อเนื่องจากข้อก่อนหน้านี้เลยนะครับ ซีดานเนี่ยมักจะประสบความสำเร็จเมื่อมีขุมกำลังที่พร้อมและมีคุณภาพสูง ตัวอย่างก็คือเรอัลมาดริดชุดกาแล็กติโกสนั่นแหละครับ คือเขาเก่งในการดึงศักยภาพสูงสุดของนักเตะระดับโลกออกมาใช้ได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยไม่ลงทุนเสริมทัพอย่างเหมาะสม หรือทีมไม่ได้มีนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์อยู่ในทุกตำแหน่งเหมือนตอนที่เขาคุมเรอัลมาดริดผลงานก็อาจจะไม่พุ่งแบบที่คาดหวังได้นะครับสำหรับผมนะ มันเหมือนกับการที่เชฟฝีมือดีมากๆคนหนึ่งแต่ถ้าไม่มีวัตถุดิบชั้นเลิศให้ได้ใช้ ก็ยากที่จะรังสรรค์เมนูระดับ ห้า ดาวออกมาได้ คือซีดานเขาเป็นยอดโค้ชนะครับ แต่เขาก็ต้องการเครื่องมือที่ดีพอ ให้เขาได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าจะดึงเข้ามาจริงแมนยูไนเต็ดก็ต้องพร้อมที่จะทุ่มเสริมทัพให้กับเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะเป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าก็เป็นได้ สี่. สื่ออังกฤษโหดกว่าในสเปน Harsh English Media สนามข่าวที่ไม่ปราณีใคร อีกหนึ่งปัจจัยภายนอกที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องของสื่อครับ แม้ว่าซีดานจะขึ้นชื่อเรื่องการคุมแรงกดดันได้ดี แต่เราก็ต้องยอมรับว่าสื่ออังกฤษเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความโหด และเกาะติดทุกเรื่องมากกว่าสื่อในสเปนเยอะนะครับ คือพวกเขาพร้อมจะขยี้ข่าวทุกเม็ด ทุกเรื่องราว ทั้งในและนอกสนาม ถ้าผลงานของแมนยูไนเต็ดไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้น หรือไม่เป็นไปตามความคาดหวังของแฟนบอลและสื่อเนี่ย ซีดานอาจจะโดนกระแสกดดันมหาศาลได้นะครับ มันเหมือนการที่นักเตะต้องลงไปเตะท่ามกลางเสียงโห่ของแฟนบอลคู่แข่ง ที่พร้อมจะกดดันทุกจังหวะ ซึ่งแม้เขาจะใจใหญ่ขนาดไหน แต่การต้องเจอแรงกดดันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ดวันต่อสัปดาห์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ส่วนตัวผมเชื่อว่าถ้าซีดานมาจริง เขาจะต้องเตรียมใจกับเรื่องนี้ไว้ให้ดีเลยครับ เพราะสื่ออังกฤษไม่ได้เล่นแค่ในสนามฟุตบอลนะครับ แต่เขาเล่นกันในทุกแง่มุมของชีวิตผู้จัดการทีมเลยจริง ๆ ส่วนที่ ห้า ปัญหาภาษาและการสื่อสาร language barrier กำแพงแห่งการสื่อสาร และข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของภาษาครับ ต้องยอมรับว่าซีดานพูดภาษาอังกฤษได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่คล่องเหมือนภาษาฝรั่งเศสหรือสเปน ซึ่งเป็นภาษาแม่ของเขา การสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นผู้จัดการทีมเลยนะครับ ทั้งการถ่ายทอดแท็กติกให้นักเตะเข้าใจ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกทีม การให้สัมภาษณ์กับสื่ออังกฤษที่พร้อมจะจับผิดทุกคำพูด ถ้ามีปัญหาด้านภาษาและการสื่อสารในช่วงแรก ๆ มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานได้ครับ ลองนึกดูสิครับว่าถ้าโค้ชพูดไม่ชัด หรือไม่สามารถอธิบายแท็กติกที่ซับซ้อนได้ นักเตะก็จะสับสน และผลงานในสนามก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วยสำหรับผมนะ แม้ว่ามันจะเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ด้วยการเรียนรู้และฝึกฝน แต่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันก็อาจจะเป็นกำแพงเล็กๆ ที่ต้องใช้เวลาในการข้ามผ่านไปให้ได้ครับ เหมือนนักเตะใหม่ที่ต้องใช้เวลาปรับตัวเข้ากับจังหวะของเกม ภาษาอังกฤษก็เช่นกันครับ มันต้องใช้เวลาในการสร้างความคุ้นเคย เพื่อให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น และบทสรุป ถ้าซีดานคุมแมนยูไนเต็ดเกมนี้คุ้มที่จะเสี่ยงไหม เอาละครับท่านผู้ฟัง เราพูดถึงทั้งข้อดีและข้อเสียกันมาแบบจัดเต็มแล้วนะครับ เหมือนได้ดูเกมฟุตบอลที่สูสีกันมากๆเลย ว่าใครจะชนะ ลองมาสรุปกันแบบสั้นๆ อีกทีดีกว่าครับ ถ้าแมนยูไนเต็ดได้ซีดานมาคุมทีมจริง ๆ ข้อดีที่จะได้รับเนี่ย คือจะได้โค้ชที่มีภาวะผู้นำสูง สามารถจัดการซูเปอร์สตาร์ได้อยู่หมัด มีประสบการณ์บนเวทีใหญ่ระดับโลก และที่สำคัญคือจะสามารถเรียกศรัทธาของแฟนบอลและภาพลักษณ์ของสโมสรกลับมาได้ทันที เหมือนได้นักเตะคนสำคัญที่ยิงประตูชัยได้ในนาทีสุดท้ายของเกม
แต่ในขณะเดียวกันข้อเสียและความเสี่ยงก็มีอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องของการปรับตัวในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่เคยเจอ แนวทางที่อาจจะไม่ใช่การสร้างทีมระยะยาว และการที่เขาพึ่งพานักเตะคุณภาพสูงเป็นหลัก ซึ่งหมายความว่าถ้าทีมไม่เสริมทัพให้เขาดีพอ ก็อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่คาดหวัง เพราะฉะนั้นครับ ถ้าบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดพร้อมที่จะทุ่มเสริมทัพ และต้องการความสำเร็จในระยะสั้นถึงกลางแบบรวดเร็วทันใจเนี่ย ซีดานคือตัวเลือกที่ใช่เลยครับ เหมือนการลงทุนซื้อนักเตะตัวท็อปมาเพื่อหวังแชมป์ทันที แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าแมนยูไนเต็ดต้องการสร้างทีมใหม่แบบค่อยๆ พัฒนา วางรากฐานที่มั่นคงในระยะยาว พวกเขาอาจจะต้องหาคนที่เหมาะสมกับโปรเจกต์ระยะยาวมากกว่านี้ เหมือนกับการสร้างศูนย์ฝึกเยาวชนเพื่อปั้นดาวรุ่งขึ้นมาเองในอนาคต ส่วนแฟนว่ายังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ